เอาละทุกคนนี่ก็จะเป็น part สองของ Doom ภาค สองพันสิบหก อีกแล้วนะครับผมออกมา หลังจากที่เราผ่านด่าน ยู เอ ซี มา ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตึกละ
Hello, I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars.
อ่ะอ่ะ อ่ะเอาเอาเวก้าเหรอ อ๋อ
After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that, when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace.
อือฮึ
I have added a tracking component to your dossier.
อืม โอเค เหมือนจะสอนอะไรบางอย่าง แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไร
Main power offline.
โอเค เรามีเวก้าเป็นผู้ช่วยละตอนนี้
All entrances non-operational.
มี เอ ไอ เป็นผู้ช่วย อ้าว กดไม่ได้ ตรงนี้ ยิงก่อน จัดการพวกนี้ก่อน น่ารำคาญจริงไอ้พวกสัตว์ สัตว์นรก กลับไปที่บ้านเกิดของมึงเลย ไป โอ้ มีแหลกนิดหน่อย ขอไปครับ โอเค เอามันกดไม่ได้ กูก็ยังไปกดเนาะ มันก็ต้องมีทางไปสิวะ
Main power offline.
ทางนี้เหรอไม่ใช่
All entrances non-operational.
เอ๊ะ ทางไหนแล้วนะ อ๋อ ทางนี้ไง ทางนี้ไง เปิดประตู แหกกบาล ไอ้พวกเวรนี่ กูจะส่งมึงลงนรกให้หมดเลย กลับบ้านเกิดพวกมึงไปซะ สัตว์นี่ อ๋อ ตายไปแล้ว โอเค power
Main power online.
อ๋อ นี่ไง เราเปิดพลังงานแล้ว
I believe in honesty, especially now,
มึง มึงอีกแล้วเหรอ
in what will be your final moments in this world. All the rumors, the human sacrifices,
โอลิเวียมัน
the hell portal,
มึงจะเปลี่ยนโลกนี้เป็นนรกเหรอฮะ
the demons. It's all true.
บ้าจริง
My sisters and brothers, be thankful.
ไม่ฟังละ น่ารำคาญจริง
You will be the first. You will have a seat alongside them, just as I will, in what will become the new world that they create
นี่นี่ยิงได้ ไหมเนี่ย น่า รำคาญเว้ย นี่ไง
for us. Starting now.
เอาเอายังไง อ่ะ กระโดดแล้วกัน เอาเช็ดตรงนี้ก็ได้ เอา เอาแล้วไง เอาทางนี้ มาได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไหนดูสิมันไปไหน เอาเชี่ยเกราะ เอาเกราะกูเต็มกด เกราะกูเต็มอยู่นี่หว่า
I believe in honesty,
แล้วไปไหนได้อีกไหม
especially now, in what will be your final moments in this world.
เอาไปไม่ได้แล้วเหรอ เอา มาเอาแค่เกราะใช่ไหมเนี่ย
All the rumors,
เออ
the human sacrifices, the hell portal, the demons.
ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ถ้ามันไปไม่ได้แล้วก็
It's all true.
My sisters and brothers, be thankful.
โอเคช่างมันช่างมันช่างมัน
You will be the first.
เอาไปว่าผมเอาเกาะไม่ได้นะเพราะเกาะผมเต็มอยู่
You will have a seat alongside them, just as I will, in what will become the new world that they create for us.
โอเค ไอ้นี่ก็พูดมากจังเลย อะไรเนี่ยอันนี้แมปโอเคโหลดเลย
Starting now.
โอเคเราจะกลับไปที่เดิมเพื่อไปเปิดอันนี้อ๋อมันไม่มีพลังงานก็ว่าอยู่ทำไมกดไม่ติด
Especially now.
โอ้แต่ว่าเศษด้านล่างเต็มเลย ตรงนี้ไปได้ไหมโอ้ตรงนี้ก็ยังไปไม่ได้ว่ะ
Sacrifice. The demon.
เสียงพวกมึงติดคอมากว่ะไอ้เชี่ย
True.
แดกลูกมะนาวหน่อยไหม
Sisters and brothers, be thankful. You will be the first. Have a seat alongside them, just as I
ไม่มีใครนะ หมดนี่แยะมาดีสัตว์
in the new world that they create
ต่อย ต่อย
for us.
ต่อยแม่งเลย
Starting now.
แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างวะ ในนี้ไม่มีอะไรเอาเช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 นี่อืมเป็นไงล่ะ เจะลูกระเบิดกู เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกเชนี่โอเคหายละ โอเคเกมนี้เราต้องพยายามดูแมปเยอะๆเพราะว่า มันจะมีหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ แต่ว่า ก่อนจากการอีเชี่ยนี่ก็
I believe in you.
ตายซะมึง
Especially now, in
เอาเชี่ยนี่
your final moments in this world.
เล่นที่ เผลอแล้วเล่นที่เผลอแล้ว ตรงนี้
All the rumors.
แหวกประตูออกซะ เฮ้ย เฮ้ยตัวระเบิดไปแม่งเลย อ่าตัวใหม่นี่เอง เฮ้ยเราอัพ weapon ได้แล้ว อืมอัพเป็นลดระยะของการ reload ระเบิด ทำให้เรายิงสามารถยิงลูกระเบิดได้เร็วขึ้น
Demonic presence at unsafe level.
ดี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 
Lockdown initiated.
ถือว่าดีงามเลยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยในแม่งข่วนหลังกูวะ ไอ้เชี่ยนี่มึงนี่เองเชี่ยเชี่ยเยอะว่ะเชื่อว่า ต่อย นู่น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  ไอ้เชี่ยนี่อยากเสือ มึง ตัวนี้ นู่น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 ไอ้เชี่ยแม่งยิง ไอ้เชี่ยแม่งยิงเป็นลูกมะเขือเทศเลยพวกนี้ มึงนั่นไอ้เชี่ยแม่งไม่โดน อยู่นิ่งๆ เชี่ยแม่งปาระเบิดไปก่อนโอเค มึงไอ้ตัวแสบ มึง โอเคมีอีกไหม
Demonic presence eliminated.
โอเคหมดแล้ว
Lockdown disengaged.
โอเคจังหวะนี้ก็สำรวจอ๋ออันนี้ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเราสำรวจก่อนนะ เผื่อจะมีอะไรของดี อืมไม่ได้มีเฮ้ย เลื่อย
U A C.
นี่แหละ
Pride in nurturing and growing
นี่แหละสิ่งที่กูอยากได้มานาน
Harvest only the best of the best.
ไอ้สัส
Are you ready to move up? To take on new challenges?
มากูไม่ต้อง กังวลแล้วว่า
To become more than you ever dreamed you could be?
กระสุนกู จะหมด
Talk to your supervisor to see if you meet the requirements for this year's Soul Harvest.
ไหนดูสิ Weapon a Chainsaw โอเค ผ่าปุ๊บจะได้กระสุน แต่ว่าก็จะต้องเก็บน้ำมันนะ เพราะว่า ภาคนี้ต้องเก็บน้ำมันครับ ถ้าถ้าใช้หมดแล้วก็คือหมดเลย โอเคมา โอ้เต็มเลยใช่ไหมฟัด ห่านล้างเผ่าพันธุ์พวกมึงให้หมด เอาลูกมะนาวไปแดก ฟัด เฮ้ยเฮ้ยกระพริบละเฉียเอ้ยแม่งกอรีคิวไม่ทันมากอไม่คิวใหม่ อยู่เฉยๆดิวะ แม่งก่อเป็นลูกลิงเลยพวกมึง ไอ้เชี่ยนี่ โอ้โหเชี่ยแม่งมะเขือเทศเต็มหน้ากูเลยไอ้เชี่ยนี่ เฮ้อ ในนู้นมีถังน้ำมันเรื่อย โอเค แต่ว่าทางนี้เราไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมแป๊บนึง โอเคเดินเข้าไปไหนดูซิว่ามันจะพาเราไปไหนบ้าง อ๋อเฮ้ยมีเกาะสวยตรงนี้มีกระสุนปืนเยี่ยมเฮ้ยแจ่มว่ะ ตรงนี้มันพาไปไหนบ้างอ๋อพามาทางนี้นี่เอง อ๋อแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว อ๋อทางนู้นทางไอเราก็ระแวงเออ แต่ว่าทางนู้นมีเลือดว่ะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า เออทางนี้ดิ เชื่อเชื่อเชื่อ มึงตายซะมึง ตายโอเคมีเกาะอยู่ตรงนี้ ไอ้เอ้ย ไปไม่ได้ว่ะประตูล็อกโอเค ตรงนี้ล็อกโอเคไปไม่ได้ แหวกประตูออก โอเค เจนี่ไปตายซะ
Demonic presence at unsafe levels.
โอเคตรงนั้นคือ เหมือนจะเป็นพลังงานบางอย่าง
Lockdown in effect.
เราต้องไปแหวกออกสินะ ออกไปออกไปซะ แหวกมันออกมาควักออกมาซะ ไอ้ห่าไอ้สัตว์
Demonic presence at unsafe levels.
พวกสัตว์นรกกูจะยิงโอ้โห
Lockdown in
ไอ้ตายหมดเลยไอ้เจ้าเอ้ย ไอ้เชี่ยมันเยอะว่ะ อย่าอย่าอย่า อย่ามาเป็นพลังไอ้เชี่ยนี่ตืบแม่งเลย นะ เจ๊ต่อยต่อยแม่งเลย พวกมึงนี่ โอ๊บกระทืบ ยิง โอเคเหลือตัวไหนอีกไหม โอ้ยอ่าโอเค ก็เต็มแล้ว ลูกระเบิดอุ้ยเชื่อแม่งไม่โดนไปไหนแล้วช่างมันก่อนอุ้ยจะตายจะตาย อย่าเอือ เอาเลือดกูมา อุ้ยเชี่ยแม่งจิบปืนผิดเออเอาเลือดกูมานี่นี่ ลูกระเบิดอ๋อนี่คิว รู้ว่ามึงจะมีอีก ไอ้เหี้ยแม่งลูกระเบิดเลยอีกแล้ว เฮ้ยไม้กูพาซะดีๆ โอเค ยิง อีกไหม
Demonic presence eliminated.
โอเคหมดแล้ว
Lockdown disengaged.
โอเคกดปุ่มนี้ โอเครอลิฟต์มา เอาเอาเอาเฮ้ยเจ๊มึงมาจากไหนเนี่ย เอาเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย โอเคกดปุ่มนี้ โอเคเราก็ขึ้นไป โอเคเฮ้ยนุกดีว่ะนุกดีว่ะเกมนี้ อืม เฮ้ยมดบอท เฉย ไม่มีแค่ปืนลูกซองว่ะ คือผมไม่อยากได้อะไอ้หมวดเนี้ยแต่ว่าก็เอามาเถอะ ยังไงเราก็เจอมดบอท ในแมปอื่นอยู่ดี อยู่ดี คือ มอดที่ยิงทีละสามนัดอ่ะผมมองว่ามันมันไม่ค่อยเหมาะอ่ะ โอเค ว่าแต่ว่าทำไมมันกดไม่ได้ปะเฮ้ย โอเคกดได้แล้ว โอ้ตกใจจังเลย ตกใจจังเลย โอเคไปได้แล้วใช่ไหมโอเคเปิดประตู เดี๋ยวนี้ตายซะเรียบร้อย โอเคไม่มีอะไรให้อัพแล้ว โอเคมึงก็ขึ้นมาให้กูยิงตายซะ โอเค โอเคทุกคนที่จริงมันไปต่อได้นะเนี่ยไปต่อได้
Access granted.
แต่ว่า ผมอะ ขอซนก่อนผมอยากหาดูว่าทางไหนมันแปลของได้บ้าง
The U A C. The world is counting on us. How committed are you?
เนี่ยมันมีของอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวผมขอซนก่อนนะ ท่านผู้ชม ซนแป๊บนึง อ่ะไหนดูซิมัน ไหนดูซิผมลองย้อนกลับไปดูดูตรงนี้สิ ผมมีกุญแจเหลืองนะ
Access granted.
อ่านี่ไงข้ามได้แล้ว โอเคเข้ามาเอาของเลยแต่ว่าของกูเต็มหมดแล้วอ่ะ อันนี้กดปุ๊บ ยังไงอ่ะ กดแล้วยังไงอ่ะ อ๋อ เปิดประตูตรงนี้ได้ อ๋อ ประตูตรงนี้เราก็ไม่ต้องกระโดดขึ้นแล้ว นี่ไง โอเค get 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 แล้ว get แล้ว โอเค โอเค ทีนี้ก็จะมีอีกทางหนึ่งที่ผมยังไม่รู้ว่ามันยังไปได้หรือเปล่า ตรงนี้ไปไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเอาของมาเอาของไม่หมดนะผม เฮ้ย นี่ไง เปิดเลย ตอนนี้คือของผมเต็มทุกอย่างนะ ยกเว้นเกาะ เกาะไม่เต็ม โอเค เดี๋ยวลงไปดูซิข้างล่างมีอะไรบ้าง เฮ้ย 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 มาจากไหนพวกมึง ฮะ มาจากไหนฮะ พวกมึงมาจากไหนฮะ โอ๊ย เจ๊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 ฉันนี่ไม่ตัวแสบจริงๆ เฮ้ย ชิป ถอดชิปออกมา เยี่ยม เฮ้ย ไอสัตว์ตัว แม่งพุ่งเข้าหาไม่บอกกูเลยบ้าง โอเค มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีแล้ว แต่หลังมีไหม ไม่มีนะ ถ้าไม่มีเราก็น่าจะต้อง ขึ้นแล้วแหละ โอเค เอาขึ้นไม่ได้ สูงเกิน สงสัยต้องขึ้นทางนี้แหละ เฮ้ย ไหนดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ปืน เชี่ย โอ้โห นี่ถ้าไม่มานะ อดว่ะ เฮ้ย เชี่ยแม่งปืน ปืนนี้ พลาสมา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ว่าแต่ว่ากูจะกลับยังไงเนี่ย โห กลับไม่ได้อะมันแม่งสูงเกินไป เฮ้ย กลับไม่ได้วะแม่งสูงเกินไป มันต้องมีทางซิว อ้อนี่ไง โอ้ หาตั้งนาน <laughs> โอ้โธ่ โอเค ตรงนี้ก็เปิดออกซะ อ๋อ ไปทางนี้นี่เอง อืม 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 เก็ตแล้ว เก็ตแล้ว โอเค มีอะไรอีกไหม อ่า เป็นทางเดิม แต่ว่านะ ผมยังสงสัยอีกทางหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมลงไปก่อน โอเค เดี๋ยวเดินสำรวจก่อนแป๊บหนึ่ง ยังไม่น่าจะมีแล้ว เดี๋ยวกระสุนปืนก่อน โอเค ขึ้นลิฟต์ไป เพราะยังมีอีกทางหนึ่งที่ผมสงสัยอยู่ มันมีอะไรคนเยอะครับผมเกมดูมเนี่ย มันซ่อนไว้เยอะ โอเค ไหนดูซิ ไหนดูซิว่า มีอะไรให้เราน่าสนใจบ้าง ตรงนี้มดบอดมันเอาไปแล้ว น่าเสียดายอ่ะ ถ้าผมเอาปืนนี้มาก่อนเนี่ย ผมน่าจะใช้ปืนเนี้ยเอามดบอดอ่า นี่ไง ทางนี้เป็นทางไปที่เรา โอเค เรามาทางนี้ก่อน ทางนี้ไปไหนได้บ้าง ตัน เอานี่ไง เฮ้ย อยากได้ก่ออ่ะ เชื่อแต่ว่ากระโดดไม่ถึงแน่เลย อยากได้ก่ออ่ะ มันมีทางไปไหมอ่ะ มันต้องไปทางไหนวะ มันต้องมีอีกทางแน่เลยอ่ะ เออช่างมันเดี๋ยวผมไป มัน มันต้องมีทางไปสิ งั้นไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดูซิว่าทางนี้ไปไหน อ๋อ ในห้องนี้ อ๋อ ในห้องนี้ไง โอเค ถอดชิปเลย เอาชิปให้กูซะ สวย โอเค ตรงนี้มีเลือด ก็เอาเลือดซะ โอเค ผมอัพอะไรได้บ้างตอนนี้ แน่นอนว่าผมอัพระเบิด เราจะได้ชาร์จระเบิดได้เร็วขึ้น สามารถใช้ระเบิดได้บ่อยขึ้น อ่า นี่แหละ ของดี อย่าพลาดล่ะ โอเค ผมก็เปิดเช็คหน่อยละกัน คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง โอเค ผมย้อนกลับไปเติมเลือดก่อน
Here at the U A C, we take pride in nurturing a skilled workforce,
โอ้ยช็อตสักหน่อย โอ เค
and each year we harvest only the best of the best. Are you ready to move up?
มี มีอะไรอีกไหม
To take on new challenges? To become more than you ever dreamed you could be? Talk to your supervisor to see if you meet the requirements for this year's Soul Harvest.
โอ้โหแต่พาร์ทนี้หาของอย่างเดียวเลยวะ ขอโทษทีครับท่านผู้ชมที่พาร์ทนี้ผมพาทุกคนไม่ค่อยได้ยิงแหลกเลย โอเค อ๋อ ผมไม่ได้กดปุ่มนี้ เป็น โอเค มา
Welcome to the U A C's Mars installation, located in the vast Hellas Plain Impact Basin.
เรามาถึงแมปใหม่ละ เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ปืนอีก แล้วเหรอ
This high-tech mining and research facility is pushing the boundaries of the imagination each and every day.
เชี่ยเอามา สิ อะไรอ่ะ เชี่ยปืนกล
As a valued employee, your loyalty is more than just a commitment to the U A C.
Heavy Heavy Rifle ว่ะ
It's a commitment to the future of mankind.
เชี่ย
Thank you for your service.
เฮ้ย ความสามารถใหม่เราปลดล็อกแล้วว่ะ แต่ว่าเรานี่ไม่ได้ เกาะเราก็เต็มว่ะ เป็นไร โอเค เปิดตรงนี้ต่อ มาได้เวลายิงลุยละ อ๋อเยี่ยมแม่งปืนกลดีนี่เอง โอ้ยเยี่ยมแม่ง ไอ้ตัวแสบ เยี่ยมแม่งปืนกลดีๆนี่เอง ชื่อกระสุนหมด ทืบแม่งเลย ยิงระเบิด เฮ้ยยิง อยู่ไหนวะไอ้เชี่ยแม่งพวกนี้เยอะชิบหายเลยไอ้พวกน่ารำคาญ ไอ้พวกตัวน่ารำคาญ ตายซะมึง เชื่อผมไม่ไหวแล้ว เฮ้ยต่อยแม่งเลยเหี้ย ต่อยฉีกกระชากไอ้พวกเชี่ยนี่ เกิดมาจากไหนวะ ขาล้างผมพังเนี่ยกู ตายหมด จนกว่าพวกมึงจะไม่เหลือซาก อยู่ไหนวะ ไหนอยู่ไหน เชี่ย เอ้าเชี่ยแม่งหมดพอดี เชี่ยไม่วิ่งเก่งจังวะฮะ เอาลูกมะนาวไปแดงซะไม่ไม่มีสักตัว ไหนวะโอ้อยู่นี่ไอ้เชี่ยแม่งไม่โดนอีกโอ้เชี่ยนี่อย่าเสือก มึงไอ้ตัวด้านหลังฮะ ยิงไป เออหัวแม่งเลย เจออีกตัวนึงไอ้สัส เอากระสุนมาให้กู เอากระสุนมาให้กู เอ้ยไม่ใช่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  หนูต่อยซะ เรียบร้อยตกมาไอ้เหี้ยมันลิงเลยมึง เสียงยังไม่หยุดเสียงมันยังมี เฮ้ยเกาะเกาะเกาะ ทางนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยมีกระสุนกับเลือดวะ สวย เฮ้ยมึง นี่ไง โอเค จะหมดแล้ว ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็รอรีบต่อ เฮ้ยมันว่ะ มันจัดเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินขนมแป๊บนึง ขออนุญาตครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตกินขนมแป๊บนึง อืมอืมอืมมา เอาไปครับเอาไปพอดีหิว โอเคมามามาเดี๋ยวเรามาต่อกับความมันต่อ เชื่อแม่งมันจริง เฮ้ย โอ้โหมึงทำแบบนี้เลยเหรอ โอเค make sense ดี โอ้นี่ไง อ๋อ นี่ไงเราเปิดออกแล้ว แค่นี้ก็ทุกอย่างก็ออนไลน์แล้ว
I'm blocking your access to the facility scanner. Come to the Vega terminal and I'll give you what you need.
โอเคเราเปิดแล้ว ทีเนี้ยทุกอย่างออนไลน์แล้วเพราะว่าเราเปิดจานดาวเทียมออกมาแล้วไม่ไม่ไม่เราจะไม่กดตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องรอมันลงไปอีก <laughs> โอ้ทั้งลงทั้งขึ้น โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลย เชี่ยแม่งมันว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ โอเค ตรงนี้กระโดดก่อน กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆโอ้เชี่ยแม่ง ปีนป่าปีนป่ายเลยวะ ขึ้นมาโอเคสวย อะไรอ่ะ โอ้โหยิงแบบนี้ เอาลูกมะนาวไปแดกเลย สวย อุ้ยเชี่ยโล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  เชี่ยแม่งโลเหรอมึงโลเหรอมึงผ่าแม่งเลยสวย โอเคจังหวะนี้ อ๋อกดตรงนี้กดตรงนี้ โอเคเอ้ยเรามีปืนพลาสมาไรเฟิลอยู่นี่ว่ะ ก็ผมลืมไปเลยปืนนี้ เก็บข้อมูลอันนี้อะไรอ๋อ Heavy Heavy Rifle อยู่นิ่งๆสิวะไอ้เชอรี่แม่ง เดินเป็นลูกลิงเลย อะไรเยอะ เก็บเปิดประตู มีอะไรอีกไหมใช้ Heavy Rifle ก่อน สวยเฮ้ยผมอยากอัพ Heavy Rifle มาก จะมีโหมดหนึ่งที่สามารถซูมได้ นั้นจะดีกว่า สวย ตบหน้าเลย ใช่ไหมโลอีกแล้วโลอีกแล้วปืนปืนพันห้า ลูกสองเออ กว่าจะตายเชี่ย เฮ้ยทางนี้มาได้ ขวางทางว่ะ หักปากเลย ชิป โอเค โอ้แมปนี้ได้ชิปเยอะว่ะเฮ้ยกองกระสุน เยี่ยมโอ้ย กระสุนเต็มละ โอเคไหนเราต้องไปทางไหนต่อ อ๋อทางนี้ไง โอเค ไอ้เชี่ยแม่งโล่อีกแล้วเหรอมาเราไปก่อนดิไอ้เชี่ยแม่งระเบิดตก อะไรนี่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 ระเบิดปืนพลาสมายิงไปยิงไปไอ้เชี่ยแม่งมีเลี้ยว ไงดีวะ เก่งมากอ้าวข่าวแม่งเอ้ย โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร มีอะไรอีกไหมเนี่ย อืมไม่น่ามีแล้วแหละ อืมประตูล็อกทางนี้ก็ล็อกโอเคไปทางไปกลางเลย อ่าเราต้องทำอะไรไหมเนี่ย
It's a gift.
อะไรอ่ะ
Take it. It will give you strength, help you on your journey, if you can withstand the power surge.
ฮะพลังเหรอ คือมึงให้พลังกูง่ายๆแบบนี้เลยเหรอไหนดูสิ โอ้ ไหนดูสิอะไรอ่ะ มีอัพสามอันมีทั้งเลือดเกราะแล้วก็กระสุน ขอเลือดขอเลือดก่อนแล้วกันเพราะเลือดกูน้อยมาก
That is pure Argent energy you've just taken into your system.
เอาพลัง
It seems to agree with you.
ของ อาเจนเห รอวะ
Hmm. I will unlock the remaining Argent cells within the facility for you. Vega, give him what he wants.
sixty-one thousand three hundred thirty-seven U A C members deceased. eighty-one percent of the facility is on lockdown. Demonic presence through the Mars installation is critical.
อือหือ
According to the records, Doctor Hayden, the invasion originated in the Lazarus facility. It seems that a hell wave was activated, transforming sixty-four percent of all U A C employees into the creatures you see roaming throughout the facility.
สรุป คือไอเชนี่ เป็นด็อกเตอร์เฮเดนเหรอ
The rest were killed by the demons released from their holding cells by Olivia Pierce.
โอลิเวีย
I feel I should apologize for what's happened here. Some of my employees took things too far. Olivia was the cause of all this, and I believe you will have to deal with her in time.
อืม
You may not agree with our research, but know this.
ดูเหมือนว่า
We exploited hell and its resources because it was in mankind's best interest to do so.
เรื่องทั้งหมดที่ว่า เอ่อพวกปีศาจมันออกมาเนี่ยจะเป็นฝีมือของโอลิเวียนะครับผม
What you now see in this facility is the cost of progress.
คือโอลิเวียเนี่ยเป็น คน จะเรียกว่ายังไงเดีย ก็คือเปิดประตูมิติขึ้นมาทำให้ พวกปีศาจมันขึ้นมา
But none of that matters now.
ครับ และ เรา
There is an emergency in the foundry.
จะต้องเป็นผู้หยุด
The regulators have been destroyed and the core temperatures are now destabilizing.
ซึ่งก็มีใครอีกแล้วนอกจากกูเนี่ยต้องเป็น คนหยุดมัน ใช่ กูคนเดียว
They've overrun the Facility. If the venting turbines aren't re-engaged, neither of us will survive the meltdown.
โอเค สัญญาณเริ่มแจ้งเตือนละ เฉย กูต้องไปหยุดมันอีกแล้ว ถ้าไม่ใช่กูจะก็จะใครอีกล่ะ เอาเชฟไปเรื่อยน้ำมันหมด โอ้ยเชฟไม่สตาร์ทไม่ติดแล้ว เอาช่างมันช่างมัน แต่เราค่อยไปเก็บน้ำมันเพิ่ม ทางนี้ไปได้ไหม อาเจนเอเนจี โอเค มันคือพลังงานครับผม ดูสิ บางสิ่งบางอย่างถ้าผมเก็บไม่ครบเนี่ยก็ ขออภัยครับผม ผม ไม่ เกมนี้ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องของมาก ผมจะเน้นเอาที่สำคัญสำคัญพอ secret ต่างๆที่ว่ามันหายากผมจะไม่เก็บนะ ทางไหนเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มาทางเดิม ทางที่เรามา เราต้องไปทางนี้ โอเค โอเค จะไปอีกพันหนึ่งครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมครับ